มาถึงครัวเลิฟทดลองแล้วนะคะ วันนี้มีสาวสวยมาเยี่ยมที่ครัวเลิฟทดลองของเรานะคะ ขอต้อนรับน้องกรีนอัษฏาพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Went from Mister three oh five, Dade County, to Mister Worldwide, all around the world. And now, we're international, so international.
สวัสดีค่ะ
น้องสาวสุดสวยผอมมากทานอะไรปะเนี่ย
ค่ะ ทานค่ะ
<laughs> ทานเก่งหรือเปล่า
ทานเก่งค่ะก็ทาน
แต่วันนี้พี่ทำแบบเมนูเป็นแบบสุขภาพ แต่ว่ากลิ่นจะแรงนิดนึงน้องกรีนคือเพราะว่าเราจะทำเป็นแบบผัดก็คือจะทำเป็นสุกี้แห้ง
อืม ได้ค่ะชอบชอบ อืม
อืมผัดสุกี้แห้งเพราะเวลาแต่ก่อนนะพี่เคยนะแบบว่า
ค่ะ
กลิ่นเนี่ยเวลาทำสมมุติว่าทอดปลาเค็มหรืออะไรอ่ะแล้วมี
อืมกลิ่นแรงกลิ่นแรงใช่ไหมคะ
แรงไหมเคยไหมที่บ้านเวลา
แรงมาก ไม่ต้องที่บ้านนะข้างๆบ้านเนี่ยกลิ่นจะลอยมาเลยค่ะ
โอ้โห ในซอยใช่ไหม
ใช่ กลิ่นแรงกลิ่นแรง
<laughs> แล้วแบบว่าถ้าเกิดว่าบ้านใครนะคะ มีพวกโซฟาหรือเฟอร์นิเจอร์ที่ที่มีผ้าเป็นผ้าเกี่ยวกับผ้า
มันดักกลิ่นใช่ไหมคะ
มันจะดูดเลยดูดเข้ามาเลยอะดูดปุ๊บแล้วเหม็นแล้วทีนี้ทำยังไงก็ไม่ออกไม่หายแต่พี่มีตัวช่วยค่ะ
ใช่ อืมใช่
พี่เพิ่งไปซื้อมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ดีมากๆเลยตัวนี้เลยค่ะนี่
ค่ะ ว้าว
Ambi Pur นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะทำความสะอาดพวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับผ้าเป็นผ้าม่านอะไรที่อยู่ในบ้านเราอ่ะ
อือหือ
แล้วเวลากลิ่นเนี่ยมันโหกลิ่นแรงหรือว่า มีน้องหมาน้องแมวไปฉี่
ค่ะ
หรือว่าเวลาเราทำกับข้าวแล้วแบบกลิ่นไปติดเนี่ย
อือหือ
ฉี่แค่ปึ๊ดเดียว
โว้หายเลยเหรอคะ
หายเลยกลายเป็นความสดชื่น จากกลิ่นที่แบบปลาเค็ม
อืม
ข้างบ้านเหม็นๆเนี่ยหายเป็นปลิดทิ้งเลย
ใช้ดีจริง
ใช้ดีมากๆนะคะ มีหลากหลายกลิ่นด้วยแต่วันนี้ซื้อกลิ่นนี้มาเดี๋ยวคราวหน้าซื้อกลิ่นใหม่มาเดี๋ยวเอามาลองแน่แต่ตอนนี้นะคะ
ๆอืม
เดี๋ยวมาทำกับข้าวกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
นะ อันนี้เดี๋ยวให้น้องกรีนช่วย แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างอ่ะ
ตอนนี้ก็เรียนค่ะแล้วก็มีละครค่ะ
ค่ะ
ก็เพิ่งจบไปก็เป็นเรื่องขุนเดชค่ะ
ขุนเดชที่เราได้ดูกันนะคะสนุกสนานมากย้อนยุค
ใช่ค่ะ ก็เล่นเป็นบัวทองในเรื่องอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เล่นเล่นมาเล่นพีเรียดเป็นครั้งแรกแล้วก็จบไปแล้วก็เรตติ้งโอเคคนก็ชอบอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ชอบไหมพีเรียด
ชอบค่ะเพราะว่าเราได้แต่งตัวที่แบบปกติคือทั่วไปเราไม่แต่งใช่ค่ะคือได้ต่อผมยาวแล้วก็ได้แบบตีกระบังเล็กๆแล้วก็ได้ใส่ชุดที่เป็นแบบสุโขทัยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่แบบผ้าแบบเป็นผ้าถุงสวยมาก
สวยเนอะ เออ อ่า เพราะปกติเราไม่ได้ทำอย่างนี้อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญอย่างหนึ่งคือได้ใส่เท้าแตะนะคะ เพราะปกติถ่ายละครอะไรเงี้ยถ้าเป็นในเมืองก็ต้องแบบส้นสูงอะไรเงี้ยค่ะอืมก็เลย
เออ อันนี้ก็เลย
ได้รองเท้าแตะใช่สบายสบาย
แบบว่าสบายๆอ่าแล้วตอนนี้พอเรื่องใหม่ปุ๊บ character เป็นยังไงบ้างเรื่องล่าสุดนี้
ก็เป็นแบบสมัยใหม่เนี่ยแหละค่ะชื่อเรื่องว่าหยกเลือดมังกรนะคะก็เกี่ยวกับตระกูลแบบคนจีนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ในเรื่องก็เล่นเป็นชื่อว่าดุจแพรเป็นสาวเปรี้ยวเลยอะค่ะ
เฮ้ย
ใช่แบบ
แตกต่างจากเรื่องคุณเดช
แบบพลิกเลยซึ่งซึ่งมันก็ดีตรงที่ว่าเราพลิกปุ๊บเราจะได้แบบลองหลายๆ
เออ
character แต่ว่าคราวนี้ก็ลำบากหนูเพราะว่าก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์มากก็
ค่ะ อ่าเพราะว่าเป็นสาวเปรี้ยวเนาะ
ต้องทำการบ้านนะใช่สาวเปรี้ยวคือเราไม่เป็นไงเราแบบเรียบร้อยเราเรียบร้อยเราโก๊ะโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ห้าวๆก็ไม่จะไม่ไม่ค่อยมีความเป็นสาวเปรี้ยวเลยแต่ในเรื่องคือต้องมาใส่ชุดแบบกี่เพ้าแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเปรี้ยวๆใส่ส้นสูงเดินซึ่งเราก็โก๊ะกังอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ซุ่มซ่ามก็ยังเสียวๆอยู่ค่ะว่าเดินเดินอยู่จะขาพลิกหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อ่า เออ เออ เออเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่อ๋อมลงมือทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวรอน้อง
ได้ค่ะ
อ่า แต่กลิ่นจะแรงที่พี่อ๋อมบอกแต่ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะเพราะว่าพี่อ๋อมมี Ambi Perfect อืม แค่นี้ก็ฉุนแล้วเห็นไหม
แต่เรามี
Fabric Ambi Perfect นี่
โอ้
ไม่ต้องกลัวกลิ่นฉุนนะคะ
น่ากินแล้วอ่ะ
นี่น่ากินแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รอแป๊บหิวเปล่าวะ
นิดนึงค่ะ
นิดนึง โอเคแล้วนะ นี่ อันนี้คือเราต้องผัดเนื้อสัตว์ไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ใส่พวกผักลงไปเนาะ
ให้หนูใส่อันไหนบอกเลยหนูใส่ให้
ได้ น้องกินช่วยให้แบบใส่นี่ให้แบบก็ได้ค่ะอืม
เราใส่ทีละนิดในนิดนิดใช่ไหมคะ
ใส่ไปเลยผักมันจะ
มันจะสุกเร็วใช่ไหมคะ
เร็วมาก
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มสุกี้
สำเร็จรูปมาแล้ว
สำเร็จรูปมาแล้วแต่ว่าคือพี่จะปรุงรสแล้วแต่คนนะถ้าเกิดว่าสมมติเดี๋ยวนี้เขาก็มีสำเร็จรูปขายใช่ป่ะแต่ว่าเราเอามาปรุงรสเพิ่มได้ อืม พี่รบกวนเอาเส้นเอาเส้นบุกค่ะ แนวอันนี้ไม่อ้วน รับรอง อ่า เรียบร้อย
เร็วจังเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจัดใส่จานกันแต่ว่า
ได้ค่ะ
พี่บอกแล้วว่าเดี๋ยวพี่จัดใส่จานเดี๋ยวพี่จะขอเอาผ้ากันเปื้อนพี่ไปใช้แอมบิเพอร์ฉีดด้วยจะได้กลิ่นหายเอ่
ค่ะ ใช
เสร็จแล้ว
ค่ะเอ
<laughs> เดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
ตอนนี้คนรู้ใจเป็นไงบ้างสบายดีเปล่า
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้เจอพี่นานฝากความคิดถึงไปด้วยนะคะ
<laughs> ได้ค่ะ ก็สบายดีค่ะ
<laughs> สบายดี
สบายดีค่ะ
อืมพี่หยองบอกว่าแอบถามนิดนึงสเปคน้องกรีนเป็นคนยังไงเป็นต้องเป็นแบบไหนสเปค
จริงๆก็
ชอบคนแบบไหนอ่ะ
ถ้ารูปลักษณ์ภายนอกไม่ค่อยดูแต่ดูคนที่แบบนิสัยอะไรเงี้ยมากกว่าค่ะ
อืมต้องมาคุยกันก่อนใช่ไหมอืม
มัน ใช่ค่ะ คือโอเคอาจจะแบบรูปหล่อหรืออะไรเงี้ยเราก็มองแหละแต่ว่า มองตรงนั้นมันเป็นแค่แค่อะไรที่แบบว่าเขาเรียกว่าฉาบฉวยอะค่ะแต่พอถ้าเราได้มาคุยกันอะไรเงี้ยถ้านิสัยเขาดีถึงให้เขาอ้วนตุ้ยหรืออะไรเงี้ยแต่แบบถ้าเขาแบบนิสัยตรงกับเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคุยคนนี้แบบปรึกษาได้เงี้ยกินว่าก็โอเคแล้วค่ะ
อืม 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 อืมแต่ว่าพี่เคลลี่เนี่ยเขาดูเป็นคนโรแมนติกอ่ะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนโรแมนติกอย่างอย่างที่พี่หยองคิดไหมอ่ะแต่ดูเป็นคนโรแมนติกจริงนะ
ก็ เขาว่าด้วยความเขาเป็นคนสุภาพบุรุษอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะเขาก็เลยเขาดูแบบ
พี่เคยพี่เคลลี่เคยมารายการ Love Strong นะคะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่แล้วก็ได้สัมภาษณ์พี่เคลลี่พี่เคลลี่ก็จะเป็นคนที่ ใส่ใจรายละเอียดกับเรื่องแบบจุกจิกอ่ะคือแบบว่าอะไรที่แบบเซอร์พงเซอร์ไพรส์เขาก็จะมีเขาเคยบอกประมาณเนี้ยอย่างเงี้ย
มากใช่ค่ะ อ๋อค่ะมีมีค่ะ
เออ ใช่ไหมเป็นคนแบบดูแบบโรแมนติกเก็บรายละเอียด
ใช่
รู้ว่าแบบชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะถูกค่ะใช่คนแบบนั้นเลยเขาจะรู้หมดแม้แต่ในกองถ่ายอะค่ะคนช่างผมช่างหน้าชอบแบบนี้ชอบมันจะซื้อของมาฝากทุกครั้งใช่แล้วทุกคนก็จะแบบฮะรู้ได้ยังไงบางคนใช่บาง้คนแค่แบบบ่นบ่นไป
อืม ทุกคนอืม จำได
ฮะมีเอามาให้อะไรเงี้ยบางคนแบบชอบมะม่วงเปรี้ยวอะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบอยู่ๆวันหนึงเขาก็ซื้อมาให้
เออ เออ เพราะเขาจำรายละเอียด
เขาบอกอ้าวเออใช่เขาบอกว่ารู้ได้ไงว่าหนูชอบกินมะม่วงรู้ได้ไงว่าชอบกินทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็จะเป็นแบบนั้น
อ่า อ่าเห็นไหม แล้วได้ไปเจอกับพี่เคลลี่ได้ยังไงอะคะ
ก็
ปกติแล้วดูไม่น่าจะได้เจอกันเนาะ
อ๋อเพราะว่าคืนตอนนั้นเล่นกับทันเดอร์อะค่ะใช่แล้วพี่เขาก็เหมือนเข้ามาได้เพราะทันเดอร์อะไรพี่ทันเดอร์ค่ะก็ได้รู้จักกับพี่เขาบ้างตามงานอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมอืม อ๋อแล้วใครไปจีบใครก่อนน้องกรีนไปจีบเขาก่อน <laughs> อย่าเล่นอย่าเล่น
ไม่ใช่ <laughs> พี่เขาแหละ
เย้ มาเนียนๆมาเนียน
<laughs> คุยคุยอะไรอย่างงี้เรื่อยๆค่ะ
ๆค่ะเออคุยไปเรื่อยๆนะคะก็เออแต่ก่อนเคยคิดไหมว่าในอนาคตเนี่ยเราเออในวงการจะเป็นมีแฟนในวงการหรือว่านอกวงการดีเคยคิดปะคะ
ไม่เคยนะคะ
ไม่เคยคือยังไงก็ได้
ใช่ก็
แล้วแต่
มันอาจจะมีภาระเรื่องอื่นให้เราคิดเลยเลยไม่ได้คิดเรื่องตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
มาเป็นอาจจะเป็นจังหวะของมันที่มามาก็มาก็
เออ
ก็รับมือก็เจอกับมันแล้วกันแล้วก็ปรับสภาพให้ได้ดีกว่าค่ะอื่ม
นี นะคะเวลามีข่าวอะไรที่มันรู้สึกแบบกระทบจิตใจเราทำยังไงอะ
ก็ถ้ากระทบจิตใจก็จะคุยกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
คุยเพื่อระบายความรู้สึกกับเพื่อนกับครอบครัวกับพี่เขาก็มีบ้างเนี่ยเขาก็จะให้คำปรึกษาที่ดีแล้วครอบครัวเราก็จะให้กำลังใจเราอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืมเวลาเราบอกว่ามีคนรู้ใจเป็นคนในวงการอย่างเงี้ยเหมือนกับโฟกัสมันจะเหมือนจ้องที่เราอ่ะเหมือนแบบสปอตไลท์ส่องมาเลยเอ้ยแบบไปทำอะไรหรืออะไรนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างที่จะ
อ๋อค่ะ ใช่ใช่
คนมองอ่ะอืม
ลำบากใช่ไหมคะอืมมันจะไม่เป็นความส่วนตัวใช่ไหมก็มี
แล้วเรารู้สึกยังไง
แรกๆก็ เหมือนทุกคนนะคงจะปรับตัวยากเนี่ยค่ะแต่ว่าพอไปเรื่อยๆเรา
เออ
เราเป็นตัวของเราเองเนาะแล้วก็ไม่ปิดบังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำทำทำให้เป็นตัวของเราเองเป็นชีวิตของเราปกติคิดว่าก็ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วแล้วก็สิ่งที่ดีสิ่งที่ดีที่สุดก็คือทำอะไรที่ที่สังคมยอมรับดีกว่าอย่าทำอะไรให้มันแบบลับหลังหรือว่าทำแบบที่สาธารณะที่มันมันไม่ควรจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ก็คือเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นอืม
ใช่ค่ะแต่ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความดีก็พอ
แน่เห็นไหมน่ารักมากๆเลยไม่น่ารักพี่เคนรี่ถึงหลงรัก
อ่าฮะ โอ้ยกินดีกว่า
เดี๋ยวเราทานสุกี้แห้งของเรา
ได้ค่ะ
เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวพี่ทำของหวานทาน
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
เย้ หนูห้องกินของ
หมดแล้วว่ะ
อืม <laughs> ต้องแม่โมอร่อยค่ะ
อร่อยไหม อ่ะ
หนูกินน้ำพี่อ๋อมไปแล้ว
อันนี้นี่ปั้นกับมือเลยนะที่เค็มๆเนี่ยขี้มือพี่พูดเล่น
จริงเหรอคะอร่อย
จริงเหรอคะอร่อยอร่อยด้วยนะ
อร่อยค่ะ หนูชอบมากเลยถ้ากินอาหารเสร็จต้องมีของหวานตาม
ติดน่ะ
ใช่
เหมือนกัน
ติดมาก
รักครั้งแรก Puppy Love จำได้ไหมคะว่าอายุเท่าไหร่
อืม เอออยู่อนุบาลค่ะตอนนู้น
เฮ้ยเหมือนกับพี่เลยอะ เหมือนกับพี่เลยอะของพี่นี่แอบไปปิ๊งแบบว่า รุ่นพี่ตอนนั้นพี่อยู่อนุบาลหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งแล้วก็ไปปิ๊งไปปิ๊งรุ่นพี่อยู่อนุบาลสองทับหนึ่งนี้แบบว่ายืนใกล้กันเป็นลูกครึ่ง
<laughs> อ๋อ ตอน อืมของหนูก็อนุบาลเหมือนกันค่ะ
อืม จริงเหรอ
อนุบาลสามแต่เป็นเพื่อนค่ะรุ่นเดียวกัน
อืม
ชื่อว่าเอิร์ธค่ะ
แล้วตอนนี้
บอกชื่อด้วย
ตอนนี้เขาคงโตไปละ
ก็
ได้เจอไหมเฮ้ย
เจอเขาค่ะได้เจอเขาตอนตอนนั้นรับปริญญาของป้าค่ะ
แล้วจำได้ด้วยเหรอคะ
หนูว่าจำเขาได้เขาว่าจำหนูได้เพราะหนูประกวด เอ เอฟ แล้วเขาก็แบบจำได้ว่าเป็นกรีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เอ้ยเขาจำได้ได้ไงอะเก่งจังเลยอะ
กรีนอะจำไม่ได้ว่าหน้าเขาเปลี่ยนมากแล้วเขาบอกว่าจำเราได้ไหมกรีนใครอ่ะผู้ชายเฮ้ยใครอ่ะ
อ่า เออ เออ
เอิร์ธไงเดี๋ยว เอิร์ธอ้า
เออ
กินหันไปคุยกับน้องอ้าใช่คนนี้ที่กินเคยชอบตอนอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบดีด้าอะไรขอถ่ายรูปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
เออค่ะก็เจอแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากค่ะอืม
เออ อุ้ยตายละไม่น่าเชื่อเลยของพี่นี่จำไม่ได้แล้วอะเพราะว่า
อืมหนูว่าจำเขาไม่ได้เขาจำหนูได้
เออ
เออ
ไม่น่าเชื่ออันนี้นะคะเราก็ได้กลับมาเจอกันด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้แล้วเป็นยังไงตอนนั้น Puppy Love ตอนเด็ก
ก็เหมือนเราไปแอบชอบเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ๆยิ้มเขาเดินมาก็ยิ้มอืม
ใช่ก็แบบใช่เห็นเขาคือแบบอาจารย์ครูก็ชอบแบบจับคู่เราอะไรเงี้ยตลอดอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะชอบแซวๆแล้วอนุบาลสามนะแซวกันด้วยอ่ะ
อืม จริงดิ
ใช่จนจนเข้าเข้าปหนึ่งเลยเงี้ยก็ก็ยังแซวกันอยู่อะชอบเอิร์ธชอบเอิร์ธเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาเป็นผู้ชายแล้วซึ่งกินเข้าปหนึ่งปุ๊บกินโรงเรียนเรียนโรงเรียนหญิงล้วนก็เลยไม่เจอเขา
ค่ะ อ่าอืม อืม อ๋อ
อืมแต่ว่าน้องสาวเขามาเรียนที่นี่
อืม
แล้วก็เหมือนแบบคอยตามน้องสาวเขาอะไรเงี้ยค่ะเฮ้ยพี่เขามารับแล้วก็แอบมองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปคุยอะค่ะ
อืม อ๋อก็เลยแบบว่ากลายเป็น
อืม
puppy love สมัยเด็กอนุบาล
ใช่ก็น่ารักน่ารัก
เหมือนกับพี่เลยน่ารักน่ารัก <laughs> แต่
อืม
puppy love คือมันก็น่ารักดีเนอะสมัยเด็กๆนะพี่เห็นเพื่อนพี่มี puppy love กันแล้วบอกว่ามันก็แบบ ดูน่ารักดีอะแต่ว่าต้องไปในทางทิศทางที่ดีด้วยนะ
น่ารักค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าโอ้โห
อ๋อ
เต็มเหนียวไม่เอานะอย่างเงี้ยเออ
ไม่ไม่
แล้ว love is ของน้องกรีนล่ะคะ
ความรักเหรอคะ อืมเป็นสิ่งที่สวยงามก็ได้ค่ะเป็นอะไรทุกอย่างที่คือต้องมีสองอย่างคือความเข้าใจกันของคนสองคนทุกอย่างก็คือต้องแบบเป็นหนึ่งกับหนึ่งมาบวกกันถึงจะเข้าใจกันหนึ่งกับหนึ่งอาจจะไม่ใช่สองก็ได้อาจจะเป็นหนึ่งก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โหคมเฮ้ย
กินน้ำก่อน
คมเลยเดี๋ยววงหนึ่งไม่ใช่สองอาจจะเป็นหนึ่งแน่ ก็เรียกได้ว่าน่ารักมากเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
พูดคุยกันมาก็
ก็เกือบหมดแล้วค่ะ
เกือบหมดแล้วอะไม่ใช่เกือบหมดหมดแล้วคุณผู้ชมคะขอให้ดูขอให้กล้องซูมเข้ามาดูว่าหมดจริง
ถ้าเมื่อกี้แบบว่าไม่ค่อยได้พูดแล้วฟังพี่หอมพูดหนูคงกินหมดเลยนะคะเนี่ยจริง
เอาต่อไหมต่อไหมต่อถ้วยสอง <laughs> ทำง่ายด้วยไม่ยากเดี๋ยวเอาไปทำให้คุณแม่ทาน
ๆใช่ค่ะชอบ ได้ค่ะ
เนาะแล้วคุณพ่อทานด้วยแล้วก็ให้พี่เคลลี่มาทานข้าวกับพี่
ได้ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมารู้ความลับพี่เคลลี่ต่อ
<laughs> ได้ค่ะ
<laughs> โอเควันนี้อาหารเป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะแล้วก็ฝีมือดีมากค่ะพี่อ๋อมเก่งมากเลยค่ะ
โอ้ยเราก็ต้องได้แบบว่าผู้ช่วยที่น่ารักสาวสวย
แล้วก็ โอ้ยขอบพระคุณมากหนูไม่ทำเลยเลยหั่นผักแล้วก็ ใส่เฉยๆค่ะ
จับใส่อ่านะคะวันนี้สุดท้ายแล้วนะคะให้น้องกรีนฝากถึงผลงานแล้วกันค่ะตอนนี้มีอะไรบ้าง
ได้ค่ะก็ตอนนี้ก็มีละครที่เพิ่งจบไปนะคะก็เรื่องหุ่นเดชค่ะแล้วก็ตอนนี้มีเรื่องหยกเลือดมังกรนะคะก็ทางช่องเจ็ดเร็วๆนี้อาจจะได้ดูกันค่ะ
อืม อืมรับรองเลยค่ะว่าสนุกแน่นอนนี่ไม่ผิดหวังเลยนะคะผลงานของน้องกรีนทุกเรื่องเลยก็เป็นกำลังใจให้แล้วขอให้มีผลงานดีๆแบบนี้ตลอดไปนะ <laughs> วันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณน้องกรีนมากๆนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันอีกนะ
สนุกชัวร์ค่ะ โอ้ยขอบพระคุณค่ะสาธุสาธุ เพียง โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
เอ๊ะค่ะก่อนที่จะลาจากกันนะคะก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับบ้านคุณผู้ชมนะคะที่มี <laughs> ที่มีกลิ่นนะคะสำหรับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ติดตามพวกตามผ้าตามเฟอร์นิเจอร์ตามเบาะแบบนี้หรือว่าผ้าม่านหรือว่าเสื้อผ้านะคะที่ขจัดเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะคะ แอมบีเพอร์รับรองเลยค่ะว่าเพียงคุณผู้ชมนะคะฉีดไปฟึดเดียวนะคะกลิ่นหายสนิทกลับกลายเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นแทนค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณค่ะ
แอมบิเพอร์ผลิตภัณฑ์ขจัดกลิ่นบนผ้าโดยไม่ต้องซัก
โอเคเวลาหมดลงแล้ววันนี้ปล่อยตัวน้องกรีนไปถ่ายละครต่อ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่กับรายการ Lovetaurant ทุกวันอาทิตย์เที่ยงครึ่งลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
คำถามประจำสัปดาห์ Love Eat ของแขกรับเชิญวันนี้คืออะไร ทราบแล้วส่งคำตอบและเบอร์ติดต่อกลับของคุณมาที่ lovesalong underscore tv at hotmail dot com ค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้ว
คือมันก็แบบเป็นหลายๆเรื่องรวมกันอย่างเช่นแบบถ้าเกิดว่าเรามีสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เต็มที่เต็มเหนียวกับชีวิต <laughs> แสดงว่าไม่ได้ทาน
หนูเสียงดังไปหรือเปล่า
<laughs>
อย่างเงี้ย หนูก็ไม่รู้ตัวหนูเสียงดัง
แสดงว่าอร่อยจริงอ่ะนี่ประทับใจนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเชิญมาทานข้าวที่บ้านอีกนะ
ได้ค่ะ
<laughs> เอาชวนพี่เคลลี่มาด้วย <laughs>
ได้ค่ะ